สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆพี่น้องตะเวนใกล้กำลังสิตกดิน หางกะห้าโมงพี่น้องอากาศเย็นๆหนาวๆลมๆสังเกตเบิ่ง หนาว หนาวมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศแล้วก็ได้เลิกเลิก งามยามดีพี่น้อง ซุมแซวอยู่หน้าบ้านคือเก่า มาเบิ่งกันว่า มื้อนี้มีอิหยังกิน
จ้ามันไปใช้เกี่ยวข้าวใจเจ๊เจี๊ยบยังบ่มา
ฮัลโหล
สบายดีพี่น้อ
สบายสบาย
ง
ได้หยังกินเหรอเจแล
หมูกระทะพี่น้องมันเริ่มมา
ปาดคือได้กินหมูกระทะเหรอ ผู้ใดเลี้ยง
บ่าวหมีเป็นคนเลี้ยงพี่น้อง
เอา เนื่องในโอกาสยังเนาะ
เงินเดือนออกพี่น้อง
เอา <laughs> แม่นบ่เจแล
แม่
ก็เดียวว่าสลองเกี่ยวข้าวแล้วสะดอกหรือว่าอัน คิดว่าเจแลสลองอัน
ทั้ง
ได้เข้าทะลุเป้าหมาย
ยังบ่ทันทะลุคักบ่ทันได้ปั้น
ยังบ่ได้ปั้นข้าวพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่าสิมาปั้นให้มื้อเช้านี่ก็รถก็ตาย เสียเอารถคันใหม่มาเพราะว่าบ่ให้เอาว่าซั่น
นั่นรถกระจอดอยู่พี่น้อง
มีการมาหวงกองข้าวไว้ รถปั้นข้าวเขาเจ้าตาย ว่าสิซ่อมแปลงอยู่มื้ออื่นจักสิได้ปั้นหรือบ่ได้ปั้น
ตั้งนี้ฉลองไว้ถาเขาบ่ทันได้ปั้น
ของเทนะเทหลายเฮ้ย เฮ้ย มันออกในหูมันนะ บ่เห็นบ่ในหัน
ฟ้าเจอจากเสียงยังพี่น้องเว้ย
บ้านนอกกินหมูกระทะบ่อยๆก็ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่
ยังบ่ทันปิด
มื้อนี้มีสามเต่าพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศคักบรรยากาศหนาวๆลมๆเย็นๆจังซี่มานั่งผิงไฟปิ้งย่างเนาะกินอยู่หน้าบ้านโรแมนติกคัก
พอดีบ่ฮ้อนแล้วลมหนาวพี่น้องเว้ย
ยังบ่ทันมาครบพี่น้องจ๋า
ยังไปหางัวหาควายอยู่
ผัวยายรุ่นก็ยังกำลังจูงงัวเข้าคอกเข้าลักอยู่
ได้หลายได้มันดี
ยายลีก็ยังบ่ทันว่าง ยังซักเสื้อผ้า อีกอย่างกับอาหารเพิ่นบ่ค่อยมัก
เออกินแต่ลูกเขาแล้ว
กับผัวเพิ่นน่ะก็บ่ค่อยมักถ้าอาหารดิบน่ะแม่นคัก
ก็บ่ร้อยสิย่างไปมงย่าง
เจ๊อำมาลาก็ไปเกี่ยวข้าวซอยอัน เจ๊เจี๊ยบยังบ่ทันมา
มาเด้อมาเด้อเจ๊มาล่าเอ้ย
มื้อนี้ก็ว่างเบิดมื้อพี่น้อง
เบิ่งแล้วมาไวๆ
มาเบิ่งมาเบิ่งหม้อนี่ก็สิเป็นหม้อย่างปิ้งย่างของบ่าวแป๊บกับสาวลอยเพิ่น หม้อนี่ก็เป็นหม้อกระทะของแท้ เอาลงเทื่อละถ้วยเทื่อละถ้วยซ้ำสิกินบ่มีคนแย่ง
แต่แต่ฮุบลงอีก
หันมาเบิ่งหม้อนี่เพราะว่ามีแต่เด็กน้อยพี่น้อง
ลงผาเงือก
เด็กน้อยก็มักคักมักปิ้งย่างบ่ได้มักลวกเด้อ ซีมอน เวลาปิ้งย่างกับของไผของมันเด้อบ่แม่นเขาปิ้งไว้แล้วเพิ่นไปเอาของเขา
เนี่ยกันยังไงยังไงกันวะ
เมื่อนั้นจุกจำพี่น้องห้องกระปีนมาข้างหนึ่งซิมอนเอาเรียบ นี่แหละอยู่นี่ละนั่นนี่ก็ลวกให้อยู่
ปกติสิบ่เห็นคุณแม่มานั่งกินน้ำพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มา
คีบเอาห้ำตัวลวกนี่ชุกแล้วกินโลด
แซมเปิลยิบยิบเย็บเย็บหน่อยนึงเนาะแต่บ่แม่นของมักเพิ่นดอก
ชุกแล้วชุกแล้วกินโลด
ย่างมากก็กินบ่เกินห้าคำเพิ่นก็ไปแล้ว
เห็นลูกหลานกินก็คือสิแซ่บ
กินครับ
เออเพิ่นเห็นลูกหลานกินเป็นตาแซ่บอะนะเพิ่นก็เลยอัน
ได้คนใส่เด้
มานั่งนำ
ว่าได้นั่งเป็นหมู่ซื่อ
แต่กินแล้วก็กินจืดๆแล้วบ่กินใส่น้ำจิ้มเด้
ครับตัวย่างย่างซุปในแนวมันไม่ง่ายในจังนั้น
พี่น้องจ๋าอันหมูก็ซื้อมาเฮ็ดเองเนาะมันก็เลยบ่ค่อยมันก็ประหยัดงบไปพร้อมบ่ค่อยเปลือง
เดี๋ยวไปเด้อสิให้ไม่ง่ายเด้อ
ซื้อแต่ผักน้ำจิ้มก็เฮ็ดเอง
ซุปก่อน
หมูบ้านบ่มีกิโลละร้อยยี่สิบบาท สั่งเขาเจ้ามาสามโลก็มาหั่นเองมักเอง
คันบ่ประหยัดบ่ได้ได้พี่น้องเขาราคาถูก
ว้ายไป ไปซื้ออันเป็นสูตรนะสูตรละ
ลายได้เพชร
สูตรหน่อยนะสามร้อยหรือห้าร้อยบ่พอกิน
ขายเขาจับจอบเนาะจังไง
เออ
ลูกหลานหลาย
เขาพะโล้ละเจ็ดบาทหมูกระทะไปแพง บ่หลายสอบเด้อ
ลูกแล้วแป๊บอาจะไปกิน
โอ้กูลืมเพชร กูลืมเพชรน้ำจิ้มน้ำมึงครับ
ห้ามแข้งกว่าเขา
กินแบบง่ายๆปกติสิให้แซ่บอีหลีต้องมี
เพชรน้ำจิ้ม
ครบทุกอย่างเนาะสิมีเห็ดเข็มทอง มีทุกอย่างแหละ
เออผมมีเห็ดเค็ม
บ้านนอกเฮาซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง
จำนี่ก็รู้แล้ว
บ้านเฮากินง่ายๆอ้าวเขาอยากคอยซื้อกุ้งมาอยู่เหรอ
เออ
ลืมลวกให้น้องทำ คือบ่เอาลงมาย่างในทำจักโต
ให้เก่งกุ้งจ้านะลูก
ลองหามผัก
บัดพันจุข่อยคือกระโดดเถอะ
มื้อนี้คือสิบ่ได้กินข้าวแลงแม่นบ่เจ๊แหล่
แม่นบ่ได้กินข้าวแรงดอกพี่น้อง
บ่ได้นึ่งฮอดข้าวพี่น้องจ๋า
<laughs> ก็กินหมูกระทะยามใดบ่เคยกินเฮ็ดกินแรง
กินแล้วก็แล้ว
มาตั้งแต่เที่ยงพุ่น
ดอกพี่น้อง ใครที่มาตั้งแต่ก่อนเที่ยง
เออกินตั้งแต่เที่ยงพุ่น
เน้นผัก หมูสามโลคือสิพอกันกินอยู่ ยายลีก็บ่ทันว่างผัวเพิ่นก็บ่ค่อยมักอาหารประเภทนี้ดอกพี่น้องสิมาแต่เบ้าแป๊บ ผัวเจ๊แหล่ก็บ่มา
เอาแป๊บกับท่านเอิ้นครับพี่น้องเอ้ยมาเผาแต่ผม
รู้ไหม
ผัวยายรุ่นก็บ่ทันว่างยังเกลือ
บัวเจ๊
เอาเฮ็ดบีบเอาเฮ็ดบีบแก่มันจะช่างโค้ง
เงือกกลัวควายอยู่
ดราม่าแบบนี้แหละ
เห็นยังก็
แซ่บอยู่พรไซ
เอา
คือเหือยุงหัวยองอยู่
มาเผากินตั้งแต่เฮ็ดพุ่น
แม่กับเพชร
นี่น้ำจิ้ม
นั่งทับได้
พากันอาบน้ำตั้งแต่สามโมงพี่น้องจ๋า
หนาว
อากาศหนาว
ไปเอากุ้งมาให้
ยังเก็บยังกับแม่
อาบน้ำเด็กบ่ได้
หนาว นี่ก็ลมวีวีเลย
เอาทำเอา
ที่นั่งกันอยู่นี่คืออาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาไปทันอาบได้
ยังเด้อ
บ่แม่นซักแห้งที่บ่แป๊บหึ
เบิดแล้วเฮ้ย
เมื่อหลังก็นอนเลย
อาโทษไปเมยมันฉลาดมันกินเบิดเกลือนี่มันไปพูดแหละ
ถามถามเจ้าอย่าพาอิ่มเด้อแม่เจ้ากำลังไปเอากุ้งมา แต่สิมาลงหม้อบ้าแป๊บใด
ว้าว เอาอยู่ก็ส่งมาละบัดนี้
ยายลีมาแล้วพี่น้องจ๋าห้างกระซักเสื้อผ้าแล้วสั่น มามา มายายกำลังลงมือ
มันก็ลงมือเดียวนึงดอก
กำลังสิเบิร์ด
เอา เอา
อ้าวตั้งแห้งนะ
โอ้ยกินรอบป้าสิทายกินกุ้ง
นาน
โอ้ย
เราสลาดได้ทำ
เอากุ้งกระเดือช่องโตไป ท่านได้กินมันเรือช่องโต
เอองั้นก็ย่าแหละ
หวยเอ้ย
ต้องกินกุ้งกักแหละ
เอาน้ำมาเติมเลยลูก
แซ่บๆพี่น้องจ๋า
ย่อมาลูกมาป้าที่ใส่ให้นี่
เนาะไปหมอไปไป
ย่อมา
จากใคร
เว้าเรื่องกินหมูกระทะก็บ่ได้กินบ่อยดอกพี่น้องเดือนหนึ่งก็สิประมาณ
เอาหมอตัวนั้นเข้ากลาง
เดือนละเทื่อสองเทื่อ เนาะ ส่วนใหญ่บ่มีซื้อให้กินเดือนละครั้งบางครั้งก็สิมี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาเลี้ยงหมูกระทะจั่งซี้
จังได้ค่อยกิน
อืม โอกาสนี้ไม่มีบ่อย
เอาเมยมึงตักตัวน้ำไม้ป้า
ค่ะ
ดีแล้วล่ะ
ดีแต่มีผู้เลี้ยงนะพี่น้อง ใครแต่มีบะหมี่ใจดีเลี้ยง
บ่ทันใจ
ก็ฉันบ่ได้กินกันดอกนี่นะ
สิเลิกจ้างแล้วคนงานก็สิไล่ออกไปแล้ว
โอ้ยสิได้หายแล้วพี่น้องโอ้ย
อ๋อ นี่ยินบอกคู่แฝดเขาสิเลิกจ้างเด้อเดือนนี้เดือนสุดท้าย
เลี้ยงกันยาก เลี้ยงกันแล้วให้ยามสิเลิกจ้างสิบ่จ้อยบ่
ทางหน่อยขอทางหน่อย
เลิกจ้างเลิกเลี้ยง
จ้อย สาม
บอกเอาเข่าหนีแล้วเปล่า
ถามถามกุ้งเจ้า บ่มีซื้อกุ้งมา
ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อ๋อพันแม่นอีหลีพันคืน
นั่นน่ะ ถึงปากมีเลยเนาะ
มือน่ะแล้วท่านเห็นปลาหมึก
กุ้งก็กิโลละแปดสิบห้าพัน
เดี๋ยวให้น้ำคลิปนะ
มันจักบาทร้อย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
บ่เป็นสามร้อย
เอ
สี่ร้อยก้ว่าผมบ่
ยเจ้าแปดสิบห้าพัน
ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าบ่มีลูกค้าประจำร้านนั่นเพิ่นเลยลดให้
เจ็ดสิบแปดสิบ
จะมันโตใหญ่เด้
ยังตัวใหญ่นะ
หาว่าว่าหมูตัวใหญ่บ่เพิ่นแล้ว
กุ้งบ่ตัวใหญ่นะ
ตักเอายายนี่มันบ่สุกแต่กุ้งเลยแหละตักเอารถนี่
ว้ายอีแม่ว่าท่าน ให้กุ้งนะให้แน่มาให้แม่ใหญ่แน่จักตัว
บ่บ่บ่
คุณแม่ย่าแล้วบ่กินว่าซั่นบ่
เดี๋ยวกุ้งให้กินก็บ่กินพี่น้องเอ้ยคุณแม่นะ
คุณแม่กุ้งก็แล้วบ่กินเด้ปลาหมึกแล้วก็บ่กินแล้วบ่เคยกิน
ตักตัวอย่างให้ซีมในอยเด้อวอนเพิ่นกินอยู่บ่ หมูน่ะ
เออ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 
ตักให้สองตอนยังบ่เบิดอยู่น่ะ
เส้นมันเละเลยนี่ หมดมาถือ
อีหยังทิพย์ฮะ สมพ่อจังบ่อ้วนคือเขาบ่ใหญ่คือเขา
เออก็จะส่วนออก
ตักฮอทดอกให้สามอันยังบ่เบิดอยู่
จะดมกินบ่ สมพ่อจะเป็นผัวเมียกันกับน้องทำ เอา
เป็นรอง
ก็คือใจจ้อยๆคือกันเนาะกินกับบ่หลาย
ใช่ไหมเฮ้ย พี่ลอง
จุกเลยอร่อย
เอาผัวยายลีไปใส่เหรอบ่กินบ่
บ่บ่มา
บ่แม่นของโปรดเพิ่นพี่น้องจ๋า
แม่นพี่น้อง ฉันดิบๆละมา
ถ้าอยากให้เรากินต้องซื้อเนื้องัวพุ่นของโปรดแล้วคัก
ก็สั่งจะซีป่าบ่
อืม
นี่อ่ะแม่ซิมมากุ้ง
ผัวยายรุ่นกับหังกะมา
สบายดีแต่อ่ะสบายดีอีกรอบ
เอา
เอาลืม
บ่สบายดีจังไดกินหมูกระทะจบดี
เบิดสบายอยู่นี่แล้วนะ
เย็นก่อน เย็นยังแก้กะ
เป็นอะไรสร้างปันเขาขึ้นมาอีกเลย
หาโหลดมันยังตายสอบบ่ได้
หัวหน้าบ่ทันมาหัวหน้าจักอยู่ไส
เขามาจอบเบิ้งเขาว่ากันปั้นแล้วเขาก็เสียรถมือ
เจอำมาลายังบ่มาพี่น้องจ๋า
เผาหันติ
คือว่าเห็นรถคันกายมาเลย
เขาเมื่อ
กูว่าสิเผาอยู่ผู้เอ้ยว่าคนโทรมาบอก
พักน้ำใช่ไหม
เขาว่าสิเอิ้นเอาอยู่ คันบ่กล้ากินหมูนะเขาเอิ้นแล้ว
กระทะที่รวดเร็วที่สุดก็คือกระทะนั่นแหละพี่น้องจ๋าหม้อกลาง จวดจาดเอาลงเทื่อละโล
ร้อยต่อย่าง
ไทยแห้งของเฮา
ตักไม่ ดาวซีพักแม่ พักแม่
หม้อปิ้งย่าง
อำมาลาไปใช้คือบ่เห็นเพิ่นมื้อนี้วะ
ไปเกี่ยวข้าวซอยเจี๊ยบ
จังหวะเสียชีว่าบ่แล้วเลย
บ่แล้วแต่อันข้าวอันนั้นยังข้าวกลางแล้ว
เพราะอะไรยาย
ตัวนี้หามกินเรื่องน้ำมันมัน
แกเอา
ว่า
มามาพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ
มันแก้ออกมันขางมันนี่นี่บ่ติมันจะลอกออก
แล้วประมาณครับ
เราก็บ่ได้ค่อยมา
เอามือเลี้ยงมาให้ตะบุญแล้ว
นั่นนั่นไม่เท้าที่เนื้อแม่นั่นนั่นแล้ว เออเขาทำอย่างนั้น
บ่ว่ามาแต่คนพี่น้องจ๋าหมานะก็ทุกเทียงนะมาอยู่นี่เบิด จนว่าบ่เมื่อฮอดเฮือนเจ้าของ มานั่งมานอนเผาอยู่พี่เบิดมันเคยได้กิน
แล้ว
หมาสี่โตห้าโต คันว่าพื้นมาไปเอิ้นเจ้าของก็พูดมาน่ะแล่นมาก่อนแล้ว
ว่าคนมาน่ะคอยเกลือแล้วแล้วก็ป้อนเขา
มื้อนี้ก็สิขาดผัวยายแหล่ผัวเจแหล่กับผัวยายลีบ่มาเมื่อคืนนี้มาครบทีมพี่น้องจ๋า อากาศหนาวๆมื้อนี้ก็กินแต่เว้นกินแล้วแล้วก็เขาสามารถเข้าบ่นอนได้เลย
สบาย
อืม
แหละเออตักสวยๆมาให้บอกพี่นะด้วย หัวหน้าบอกว่าบ่อยากมื้อนี้ปลอดภัย
สีมอนพรชัยมื้อนี้ค่อยขอร้องให้ยาก่อนได้บ่ แล้วมาเป็นมือกล้องให้ค่อยค่อยสิกิน
ลวกและตัวอย่าง
มื้อใดก็คือยาแต่น้ำหลังโม
ต้องลวกต้องเฮ็ดได้
<laughs> ข้อยสิเลิกจ้างเด้อมื้อนี้เดือนนี้ข้อยจ่ายเป็นเดือนสุดท้าย ต่อไปก็บ่มีการเลี้ยงบ่มีการจ่ายเงิน
ทำเฮ็ดในเฮาบัดนี้ ไปทางใด
ออกเงินกันเถอะเนาะจ้อย
ไปเข้าอยู่กับซ่องอำมาลาเถอะ
บ่ไปช่องอำมาลา
เพราะอำลาก็บ่ค่อยอยู่
ทำจะสิไปยี่หน้าอำมาลา
เดี๋ยวเขาแข่งหรอ
อ่ะ <laughs> น้องทำบอกขออยู่น้ำเจเจี๊ยบกันแล้วกันเอาก็ไปอยู่น้ำลาดูแม่เราอยู่บ้านเจซีพุ่น แล้วบ่ได้อยู่นี่
แม่อยู่บ้านคึม
ผู้ใดเชื่อใจได้กว่ากันเจ๊เจ๊กับเจซีนะ
อืมไป
เป็นจะได้เงินเดือนนะฮะ
น้องทำว่าถ้าสิให้ไปอยู่น้ำเจอำมาลาสิไปอยู่น้ำเจเจี๊ยบดีกว่าว่าซั่น
เหลือ
สิย้ายซ่องย้ายค่ายเลยพี่น้องเอ้ย เลี้ยงบ่ไหวคนงานก็ดี
มันหลาย
ทั้งจ่ายเงินเดือนทั้งกินอยู่
เรียกคนงานกับท่าน
ทั้งเสื้อผ้า
มันนำอ่ะ
ซื้อให้แม้กระทั่งกางเกงใน
อุดหนุนน่ะได้พี่น้องเอ้ยอุดหนุนเบามีน่ะได้ซับไข่ซับกอกแค่ได้
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่น้องลูกหลานหลาย สั่นละเลี้ยงบ่ไหว
แล้ว
เออ
ฝากบะมีช่องบะมีเด้อพี่น้องแล้วสิเลิกจ้างเจเลย
เอาบ่เลิกนะได้ยอดวิวก็ตกหวบที่นี่
เจ๊แหละกำลัง
บ่มียอดผู้เบิ่ง
เออ ญาติบ่ได้คิดเนาะ บุญกันสิดีแล้ว
ถ้าบ่มีเลิกจ้างเจเลยก็สิอดตาย กูแฝดแท้ก็กินหลายอยู่
อดตายอะดีหั่นแล้ว
อ้าว
ข่อยพันบ่มีนะ
เจ้ามีเงินเจ้าเงินเดือนมาใส่ทำ
เลี้ยงแม่เด้อ
ฮะ
เจ้าก็เงินนั่น
บ่
คู่แม่นั่นเด้
เจ้ามีเงินเก็บนะเจ้าเงินเดือนมาใส่
เลี้ยงป้าเนี่ยเด้อป้าบ่มีเงินเด้อนี่
ให้อีแม่เฮ็ดให้กิน
บักกะแพ้นี่ อยากกินน้อยมาจานตะลุ่มน้อยตาหาลูก
เว้าหยอกเว้าเล่นพี่น้องจ๋า อยู่นี่ก็อยู่กันแบบญาติพี่น้อง มีหยังก็แบ่งกันกิน มีหยังก็กินน้ำกัน ได้ปูได้ปลาก็แบ่งน้ำกินกินน้ำกันแซวแซวอยู่ตรงนี้ อยู่กันสี่เถียงหรือว่าสี่หลังคา เนาะ
เจ๊มาแล้วสิ
โอ้ยมาแล้วเฮ็ดบาปกับ
ยังน้อยหนึ่งสิ
ผู้ใดเนาะสิลูกก้อนอิ่มก้อนนี่เหรอ
บ่แป๊บบ่อิ่มแล้วพี่น้อง
เอาอิ่มแล้วบ่ เอา
เว้าตอนน่ะว่าอิ่ม
ข้าวมา โย่
โยอีกแล้วมาแล้วโยมาแล้ว โย
เขาได้แต่งตัวสวยๆซ้ำโอ้
มาเด้อเจ๊มาเด้อมาเด้อ
อุ้ยนี่กูแต่งหามันดอก
เอา
สวัสดีค่ะ
เกือบได้ล่างจานเนาะทำน้องทำกำลังเว้าขวัญอยู่ว่า ถ้าบ่มีเลิกจ้างให้ไปอยู่นำลาบ่อยู่สิไปอยู่นำเจเจี๊ยบเพิ่นว่า
ไปโลด ไปเลยแค่ไปตัวมึงก็ยังบ่พอไปโลด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมากินกัน
โย
เออ่
สิสีให้บ่เข้าในเผาเกี่ยวเข่าได้นี่นั่นมานั่งทาตั้งแต่เช้ายันข้ามเข่าก็บ่ได้เกี่ยว โอ้ยรถใหม่ๆให้ก็ออกปีแล้วนี่ไปหาหมอแล้ว
ฟ้าวเอาไปโลดโลดนะเขาแห้งจาสิเผามาแล้งนี่ว่าซั่น
ผมไม่ได้แบ่งไว้
เขาเจ้ามาเอารถอ่าเกี่ยวเขาไอ้รถปั้นเขาเมื่อซ่อมอีกโอ้ยพี่น้องจ๋า
โดยโดยโดย
พี่น้องจ๋าคนแรกที่ถอยออกไปก็คือ เจ๊บุญนั่นเอง
บ่แม่นมากินน้ำบ่หรืออีมาจอบมาจอบ
เราอิ่มแล้ว
ท่านตัวบางได้นะเขาบอกว่าหัวเก่าอย่างว่า
แซ่บบ่ซิมอน ฮะ แซ่บอยู่บ่จนปากบ่ได้พี่น้องจ๋านั่งอยู่สนโม
แซ่บประสัน เปล่าตักน้ำจิ้มลงไว้
เพิ่นสิมาอยู่บ่นี่น่ะ
บ่เอารถมาแปลง
บ่แป้งก็บ่ได้มาบ่มื้อนี้
ว่ารอบเช้าและรอบเที่ยงรอบเที่ยงและรอบแลง
เจ้าหมดแล้ว
เจ้าคันบ่มาก
มื้ออื่นเช้าก็บ่ได้มาดอกมื้ออื่นเช้าน่ะกลัวเขาสิแปลงก็คือมื้ออื่นไผสิมาแปลงดึกเดิน
บ่เขาไปจอดอันนั้นมันแล้วมันใส่แต่กะโหลกอันนั้นมันซื่อ
เรื่องภาษาดำมาได้นะ
ๆว่ามันบ่ติด
แปลงกลางคืนเลยแหละ
วันนี้เรามาเอาเมื่อแล้วก็โบกมันนั่น
เออ
วันนี้เอาไปหัน
ซีมอนย่าทอดมาเป็นมือกล้องให้นี่
ยาก็บ่ได้ยอมยา
พื้นผู้ปัน
บ่มีไผยาพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นบ่มีขอปิดกล้องกันแล้วกัน
ไปอยู่เบิดสุขุทุกคน
โอ้
ค่ะจะไปบดนะคะ
บ่มีขอเก็บภาพบรรยากาศโดยเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวชิบทันคู่แฝดพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้าสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
ย่าน่ะยาย